Hello everyone สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูนุ่นนะคะ ในงานที่จะมอบหมายให้ในวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะ ใน exercise ในหน้า 21 นะคะ ในเรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ shape นะคะ shape ก็คือรูปร่าง อย่างที่วิดีโอคลิปที่คุณครูสอนเด็กๆไปนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างมีทั้งหมด 8 รูปร่างใช่ไหมคะ แต่ใน exercise นี้เขายกมาทั้งหมด 4 ตัวอย่างนะคะ 4 รูปร่างนะคะ ใน activity 2 เขาบอกว่า color the shapes, color the picture and say นะคะ ก็คือให้เด็กๆเนี่ย color the shape ก็คือให้ระบายสีรูปทรงตรงนี้ก่อนนะคะ มีทั้งหมดมี a square, a circle, a diamond, a triangle นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยกำหนดสีเองนะคะ ว่าเด็กๆจะเอาสีอะไร อย่างเช่นในตัวอย่างเห็นไหมคะ a square เขากำหนดเป็นสี gray ก็คือเป็นสีเทาใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายเลยในส่วนในช่องของ square ก็คือให้ช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ระบายเป็นสีเทานะคะ แล้วก็บอกว่าพอระบายเสร็จปุ๊บมันจะกลายเป็นรูปร่างของ plane นะคะ เด็กๆก็พูดว่า It's a gray plane. It's a gray plane. ต่อไปก็จะมี a circle ใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถกำหนดสีเองได้นะคะ แล้วก็เอาไประบายตรงที่เขากำหนดให้นะคะ ต่อไปด้านล่างก็จะเป็นให้เด็กๆฝึกพูดนะคะ activity 3 นะคะ ก็คือ draw a toy แล้วก็ say draw a toy ก็คือ draw แปลว่าวาดนะคะ a toy ก็คือของเล่นเนี่ยเขามีทั้งหมดมี a boat, a train, a helicopter แล้วก็มี a plane นะคะ ก็คือเครื่องบิน เด็กๆวาดรูปลงไปนะคะ แล้วเด็กผู้ชายพูดว่า It's your turn. It's your turn ก็คือตาเธอแล้วนะคะ เด็กผู้หญิงก็พูดว่า thanks ขอบคุณค่ะ เห็นไหม ในรูปภาพก็คือเหมือนกับเด็กผู้ชายเล่นรถบังคับเสร็จแล้ว แล้วก็เอาให้เด็กผู้หญิงนะคะ ก็พูดว่า It's your turn ก็คือตาเธอแล้ว เด็กผู้หญิงก็ thanks ก็คือขอบคุณค่ะ ให้เด็กๆฝึกพูดนะคะ แล้วเวลาเรากลับมาเรียนที่โรงเรียนนะคะ เราจะมาฝึกทบทวนพูดกัน เด็กๆต้องพูดให้เป็นนะคะคุณครูจะได้มาฝึกกับเพื่อนๆนะคะ พูดกับเพื่อนๆ แล้วก็เด็กๆจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณนุ่นมีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ